ครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติและความจำเริญจงมีแด่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ผมในนามของ สมาคมมุสลิมเชียงใหม่ อยากขอถือโอกาสนี้ได้สื่อสารและแจ้ง ถึง การจัดเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันกีฬามุสลิมสัมพันธ์ ต้านยาเสพติด 17 จังหวัดภาคเหนือครั้งที่ 13 ซึ่งแต่เดิมนั้นสมาคมเราได้กำหนดไว้ว่าที่ 19 ถึง 21 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้ และขณะนี้ก็มี สมาชิก ในพี่น้องมุสลิม ในเขต 17 จังหวัดภาคเหนือ 52 มัสยิดนั้น ได้เข้ามาลงทะเบียน ทั้งทีมนักกีฬาและทีม ผู้สนับสนุนนะครับกันเป็นจำนวนมากแล้ว แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วกันนะครับว่า ตั้งแต่ต้นปีมานี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมานี้นะครับ เรามีสถานการณ์การแพร่ระบาด ของไวรัส โควิด -19 ระลอก 2 ซึ่งได้กลับมา สร้างความรุนแรงมากขึ้นนะครับจนส่งผลกระทบกับกิจกรรมหลายๆอย่าง โดยเฉพาะกิจกรรมการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เรามีกีฬาหลายประเภท ที่มีการสัมผัสถึงตัวกัน และเรามีนักกีฬาจาก 17 จังหวัดในบางจังหวัดนั้นก็มีการแพร่ระบาดที่ค่อนข้าง มีจำนวนที่สูงนะครับรวมทั้งในจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็อยู่ในพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังด้วยเช่นกัน ดังนั้น เมื่อสมาคมได้ พิจารณารับฟังข้อมูลข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วน ทั้งจากภาครัฐจากภาคเอกชนทั้งจากที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆแล้วเนี่ย ทางเราก็มีความรู้สึกว่าทางเราก็มีความเห็น ร่วมกันในการประชุม ประจำเดือนมกราที่ผ่านมานะครับว่าสถานการณ์นี้คงไม่เหมาะสม ที่จะจัดให้มีการแข่งขันกีฬามีคนจำนวนมากมาร่วมกัน นะครับดังนั้นทางสมาคม มุสลิมเชียงใหม่ คณะกรรมการที่ปรึกษาและทีมงานทั้งหลายทุกคนจึงได้มีมติร่วมกันว่าเราจะเลื่อนการจัดการแข่งขันกีฬามุสลิมสัมพันธ์ครั้งที่ 13 ในครั้งนี้ ออกไปก่อน นะครับคงยังไม่สามารถกำหนดเวลาในช่วงนี้ได้ จนกว่าเมื่อสถานการณ์จะคลี่คลายและในเวลาที่เหมาะสม เงื่อนไขทุกอย่างเหมาะสมนะครับทั้งหมดคำนึงถึงพื้นฐานของความปลอดภัยคำนึงถึงสุขอนามัยของ พี่น้องมุสลิมเราและ พี่น้องต่างศาสนิกที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนเราทุกคนนะครับ ในโอกาสนี้ผม ต้องขออภัยแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนท่านที่ปรึกษา กิตติมศักดิ์หลายท่านนะครับ รวมทั้งทีมนักกีฬา คณะกรรมการมัสยิดทั้ง 52 มัสยิดอิหม่ามคอเตบบิลันนะครับ ที่ได้ ในการเตรียมการกัน มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ได้เรียนไปแล้วในเบื้องต้นนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้อง มุสลิมเราและเพื่อให้ความร่วมมือกับมาตรการ ป้องกันการแพร่ระบาดของรัฐบาล นะครับเราจึงเห็นควรว่าเราควรจะเลื่อนออกไปก่อน อย่างและ ความเตรียมพร้อมต่างๆของเรานั้นเราจะยังคง มีรักษา ระดับการเตรียมพร้อมไว้เช่นเดิม เมื่อทุกอย่างเหมาะสมแล้วสถานการณ์คลี่คลายมีความปลอดภัยเป็นที่น่าไว้วางใจแล้วเราก็จะประกาศแจ้งให้พี่น้องได้ทราบอีกครั้งหนึ่งถึงการตัดสินใจของเราที่จะมาร่วมกันจัดมหกรรมกีฬาที่สำคัญยิ่งของ พี่น้องมุสลิมของเราไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยเฉพาะในครั้งนี้เนี่ยสมาคมได้ตั้งความคาดหวังไว้ว่าเราอยากยกระดับการแข่งขัน ไม่ใช่เพื่อกีฬา หรือสังสรรค์กันอย่างเดียวเราอยากให้มีการ มีความสัมพันธ์มีการปฏิสัมพันธ์กัน และยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรให้มากขึ้น สร้างความเข้าใจอันดี ทุกฝ่าย เพื่อจะได้เป็นแบบอย่าง ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาความ ไม่เข้าใจกันหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนกัน กับพี่น้องทุกภาคส่วนโดยเฉพาะในสังคม พหุวัฒนธรรมที่พวกเราอยู่ร่วมกันนี้นะครับเราก็อยากให้มหกรรมกีฬาในครั้งนี้ ได้เป็น ตัวกระตุ้นหรือเป็นตัวนำ ที่จะทำให้ทุกอย่างได้ก้าวไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอยู่ร่วมกันด้วยการช่วยเหลือและสร้างความเจริญให้กันและกัน ในโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางคุณพิชัยบุญเปงประธานฝ่ายกีฬา ได้ชี้แจงถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมและ สถานการณ์ของ กระบวนการจัดแข่งขันในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ การจัดงานกีฬามุสลิมสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับ ซึ่งเดิมทีนะครับ ทาง 17 จังหวัดภาคเหนือก็ได้เปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพนะครับก็สืบเนื่องกันมานานนะครับ ในครั้งนี้เป็นการ จัดงาน ครั้งที่ 13 นะครับ เพราะว่าเราก็ห่างหายกันไปตั้ง 8 ปีนะฮะ เราอยากจะเห็นบรรยากาศเดิมๆนะครับมี ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องมุสลิมการออกกำลังกายนะครับและสังคมเราจะได้มีความรักความสามัคคีอันดีงามนะครับ ซึ่งเป็นเอกภาพของมุสลิมเราอย่างแท้จริงนะครับสมาคมมุสลิมเชียงใหม่นะครับโดยท่านนายกทรงชัยมานะจิระจรัสนะครับ ได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด 17 จังหวัดภาคเหนือ ในวันที่ 19 ถึง 21 มีนา 2564 ทางผมนะครับ และฝ่ายกีฬานะครับ ก็ได้ จัดทำโครงการมาตั้งแต่ต้นปีมกรานะครับ แล้วก็ได้ทำหนังสือโครงการนะออกไปให้ทาง 17 จังหวัดภาคเหนือ 52 มัสยิดตั้งแต่ประมาณมีนาปี 63 และหลังจากนั้นเราก็ได้ สื่อกันทางกลุ่มไลน์ของสมาคมทางตัวแทนฝ่ายกีฬานะครับ 52 มัสยิด 17 จังหวัดภาคเหนือ แล้วเราก็ได้นัดนะครับตัวแทนฝ่ายกีฬามาประชุมกันในเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในปี 63 นะครับ หลังจากนั้นเราก็คุยกันเรื่องกติกาซักซ้อมความเข้าใจนะครับกฎเกณฑ์ กิริยามารยาทต่างๆในช่วงบ่ายเราก็ จับสลากแบ่งสายเป็นที่เรียบร้อยในเดือนพฤศจิกา นะครับพูดถึงตรงนี้ในด้านกีฬาเราพร้อมนะครับ ในด้านเกี่ยวกับสนามนะครับเราก็ได้รับอนุมัติ ในทาง มหาลัยกีฬาแห่งชาตินะครับสนามกีฬาเทศบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในด้านการจัดหารายได้นะครับ เราก็มีฝ่ายหารายได้โดยการนำทีมของท่านนายกและก็ฝ่ายจัดหารายได้ก็ได้เข้าพบนะครับ ผู้ใหญ่ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ในด้านเรื่องที่พักเราก็ติดต่อทางสนาม700 ปีในด้านการประชาสัมพันธ์เราก็ได้ไปติดต่อ ท่านจุฬาราชมนตรีให้มาเปิดงานนะครับ คือในด้านต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ได้ทำเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่า ฝ่ายคณะกรรมการ การกีฬาในโครงการนี้ก็ทำเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ และในด้านการจัดแบ่งสายนะครับ เราก็ได้จัดทำสูจิบัตรนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับส่งให้ ทาง ฝ่ายกีฬาต่างๆของมหาลัยการกีฬาของเทศบาลนะครับ ก็คือเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็นะครับ มาเจอเหตุการณ์ในเดือนพฤศจิกานะครับก็คือโควิดนะครับ เราก็ ในครั้งนี้เราก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกัน นะครับ กับกรรมการแล้วก็ท่านนายกกรรมการแล้วก็ตัวแทนฝ่ายกีฬา ขอโทษนะ ฝ่ายกีฬาของสมาคมเพื่อที่จะแจ้งให้ทางฝ่ายกีฬาได้รับทราบนะครับ ว่าเรา จะต้อง เลื่อนการแข่งขันด้วยสาเหตุโควิดรอบ2ครับผม อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายแพทย์วีรศักดิ์นาวารวงศ์ในฐานะอุปนายกสมาคม มุสลิมเชียงใหม่นะครับ สำหรับเรื่องกีฬามุสลิมสัมพันธ์นั้นนะครับเราก็ทางสมาคมก็ได้มีการประชุมต่อเนื่องกันมาตลอดในปีที่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันในเรื่องของสถานการณ์การระบาดของ โรคโคโรนาไวรัส 2019 เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางสมาคมมีความกังวลอยู่ตลอดเวลา และก็ทางนายกสมาคมก็ได้มอบหมายให้ผมเป็นคนช่วยดูแลสถานการณ์รวมทั้งคุณอิสรานานาวิชิตนะครับจากสาธารณสุขจังหวัดนะครับซึ่งท่านก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมมุสลิมเชียงใหม่ด้วยนะครับ ท่านได้กรุณาเข้ามาร่วมประชุมหลายครั้งนะครับ แล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็มี มติออกมาว่า เราจะ ยัง ดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องของการกีฬาไปก่อน นะครับจนกระทั่งถึง ประมาณสัก3 หรือ 4 เดือนก่อนวันที่จะเป็นวัน แข่งขันจริงเนี่ยเราถึงจะมาตัดสินว่า เราจะทำการแข่งขันหรือไม่หรือจะงดนะครับช่วงนั้นเราก็มีความรู้สึกว่ายังกังวลใจอยู่ค่อนข้างมาก งั้นพอถึงเวลาช่วงประมาณเดือนพฤศจิกานะครับแล้วก็มีการประชุมและสุดท้ายเนี่ยเราก็สรุปว่าโอเคสถานการณ์ของ การระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่คุมได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยที่เข้ามาแล้วอยู่ในค่ายกักกันนะครับ ก็ถือว่าในเชียงใหม่ก็ไม่ได้ระบาดมาเป็นเวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ เราก็เลยตัดสินใจเดินหน้าแล้วก็ทางคุณพิชัยก็ได้จัดประชุมกลุ่ม นักกีฬานะครับจาก 17 จังหวัดนะครับกลุ่มตัวแทนต่างๆนะครับเข้ามามีการจัดดำเนินการ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราคิดว่าเราก็ได้ดำเนินการไป นะใน <coughs> ได้ ดีระดับหนึ่งนะครับความพร้อมก็ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในแง่ของการได้รับการสนับสนุนจาก ทางด้านองค์กร รัฐและก็เอกชนนะก็ให้การสนับสนุนเราก็ได้ไปพบ ทางด้านส่วนราชการและส่วนของเอกชนหลายๆแห่งนะรวมทั้งทางด้านจุฬาราชมนตรีเราก็ได้ไปติดต่อเชิญท่านมาเป็นประธานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของการระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 เนี่ยมันเริ่มเกิดมีการระบาดระลอก 2 ขึ้น เมื่อประมาณวันที่ ราวๆประมาณวันที่ 19-20 นะฮะของเดือนธันวาคม ซึ่งตอนนั้นมีการระบาดค่อนข้างมากนะฮะที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ และหลังจากนั้นผมก็ได้ติดตามสถานการณ์มาตลอดนะครับ จำนวนผู้ป่วยที่รายงานแต่ละวันก็ 200-300 400 ก็แล้วแต่บางวันก็อาจจะโผล่ขึ้นไป 500-600 นะครับเป็นบางวัน นะครับสำหรับสถานการณ์ของวันนี้ จำนวนผู้ป่วยเนี่ยมี 369 ราย ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากวันนี้ไปถึงวันที่เราจะมีการแข่งขันกีฬามุสลิมสัมพันธ์เนี่ยอีกประมาณสัก 2 เดือนนะครับ เราคิดว่าสถานการณ์คงจะไม่สงบลงง่ายๆ แล้วก็ในที่ประชุมของ กรรมการสมาคมมุสลิมเชียงใหม่เมื่อวานนี้เราก็ได้มีความเห็นจากหลายๆภาคส่วนนะครับ แล้วก็มีความเห็นว่าเนื่องจากสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่สงบ ก็คิดว่าการดำเนินการเรื่องของการกีฬาเนี่ยเราก็คิดว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมแข่งขันนะผู้เข้าชม และตลอดจน ฝ่ายที่สนับสนุนต่างๆเนี่ยก็มีความเห็นว่าน่าจะเลื่อน การแข่งขันนี้ไปก่อน <coughs> แต่สำหรับการกำหนดว่าจะแข่งขันเมื่อไหร่นั้น <coughs> ก็ยังไม่สามารถกำหนดได้ เนื่องจากสถานการณ์เราก็ยังบอกไม่ได้แน่ว่า ในอนาคตต่อไปเนี่ยภายในปีนี้เนี่ยมันจะมีการระบาดเป็นยังไงบ้าง จะมีระลอก 3 ไหมระลอก 4 เพราะในหลายประเทศบางทีเนี่ยมันก็มีการระบาดกันหลายรอบนะหลายระลอกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งนี้ก็เป็นห่วงนะครับ ก็เลยคิดว่าเราก็คง เลื่อนการจัดแข่งขันครั้งนี้ออกไปก่อนจนกระทั่งสถานการณ์เรื่องของการระบาดของโรคโคโรนาไวรัส 2019 เริ่มนิ่งนะสามารถควบคุมได้นะสถานการณ์อื่นๆเหมาะสม ที่จะจัดได้นะครับ อันนี้เราก็คงจะมีการประชุมแล้วก็กำหนดวัน แข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับนั่นก็ เป็นเหตุผล และการตัดสินใจนะครับอย่างที่ท่านนายแพทย์วีรศักดิ์ท่านอุปนายกได้กล่าวถึงนะครับสมาคมเรานั้น ตั้งแต่เริ่มเตรียมการเรื่องนี้มาก็เป็นช่วงที่ ไวรัสโควิดกำลังเริ่มระบาด ก็ได้ท่าน อุปนายกนายแพทย์วีรศักดิ์นาวรวงศ์กับ เภสัชกรคุณ อิสลานานาวิชิตนะครับ ได้ประสานงานและก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดเวลา ท่านก็คงจะทราบว่าเมื่อปลายปีที่แล้ว เราก็มีโครงการควบคู่กันก็คือโครงการมินิมาราธอนนั้น เราก็ได้ยกเลิกไปเนื่องจากการเริ่มระบาดของ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็เป็นที่ไม่น่าไว้วางใจ เรามีการประสานอย่างใกล้ชิดกับทาง จังหวัด กับทางสาธารณสุขนะครับโดยท่านวนายกกับท่านอิสลาท่านที่ปรึกษาเราเนี่ย ท่านได้ติดตามมาบรรยายให้เราสรุปสถานการณ์ให้เราฟังเป็นประจำก็เลยนำไปสู่การตัดสินใจว่า เราขอเลื่อน มหกรรมครั้งนี้ไปก่อนแต่อย่างไรก็ตามสมาคมมุสลิมก็ขอยืนยันว่าการกีฬานั้น เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักของสมาคมซึ่งได้ปฏิบัติกันติดต่อมาเป็นครั้งที่ 13 แล้วในช่วงระยะเวลา 60 ปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเราก็ยังคงยืนหยัดที่จะจัดต่อไปไม่ว่า จะอยู่ใน ภายในปีนี้หรือในปีถัดไปแต่ทุกอย่างต้องอยู่ในเงื่อนไขของความปลอดภัย และเงื่อนไขของภาครัฐที่ได้วางหลักเกณฑ์เอาไว้นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ ขอ รายงานเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่าการจัดกีฬาในครั้งนี้นั้นอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเรามุ่งหมายที่จะยกระดับการแข่งขัน มุ่งหมายที่ให้เกิดการแข่งขัน เป็นระดับภูมิภาคนะครับซึ่งแน่นอนก็ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากและต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ใช่เฉพาะงบประมาณอย่างเดียว ในโอกาสนี้ผมก็อยากจะขอถือโอกาสนี้ เรียน ขอบคุณในเบื้องต้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรายังเชื่อมั่นว่าเมื่อวันที่ ถึงวันที่เราจะจัดอีกครั้งหนึ่งเราก็คงจะได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากหน่วยงานต่างๆเช่นเคยนะครับผมขอ เอ่ยนามถึงหน่วยงานที่ให้ความสนับสนุนในระดับต้นๆ เป็น บางหน่วยงานนะครับคงไม่สามารถกล่าวได้ทั้งหมดเพราะทั้งหมดนั้นมีผู้สนับสนุนและให้กำลังใจพวกเราเยอะมากนะครับอันดับแรกก็คือของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านได้ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำและการสนับสนุน มากมายนะครับหลายด้าน และหน่วยงานต่อไปก็คือทางฝ่ายความมั่นคงทั้งจากส่วนกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนพื้นที่คือผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ฝ่ายตำรวจนะครับผู้บัญชาการตำรวจภาค 5 ซึ่งท่านได้ส่งเจ้าหน้าที่ผู้กำกับมาร่วมประชุมกับเราแล้วเตรียมการและไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็ได้ช่วยเหลือในเรื่องของ งบประมาณและพิธีการเปิด นะครับ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรีก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ ไม่ว่าจะเรื่องของสนามกีฬา ไม่ว่าจะเรื่องของ สาธารณูปโภคต่างๆนะครับ และทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทยวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ ท่านก็ให้ความกรุณาเป็นอย่างยิ่ง ส่งท่านอาจารย์ที่มีความรู้มีประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญนะครับ ให้เข้ามาช่วยแนะนำ แล้วก็ช่วยจัดระบบการแข่งขันกติกาการแข่งขันเพื่อให้เป็นสากลนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์การแข่งขันสถานที่นะครับให้การช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ทั้งภาคเอกชนก็มีเช่น ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ ทางหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และที่ สำคัญและเป็นผู้ผลักดันอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านก็ได้กรุณาให้คำแนะนำส่งทีมที่ปรึกษาไม่ว่าจะทั้งที่เคยมีประสบการณ์ในการจัดงาน กีฬาของ พี่น้องมุสลิมเราทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และต่างอำเภอมาร่วมงานมาช่วยงานโดยตลอดเวลานะครับ พี่น้องทางมัสยิด คณะกรรมการอิหม่ามคอเตบิลันของแต่ละมัสยิดในจังหวัดเชียงใหม่ หลายแห่งนะครับ ก็เสียสละเวลาจัดทีมงานเข้ามาร่วมเป็นทีมคณะทำงานคณะจัดการเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ สุดท้ายก็ที่จะ ต้องกล่าวถึงก็คือที่จะลืมไม่ได้ก็คือความเมตตา และก็ความการสนับสนุนจากพระท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ เราได้มีโอกาสได้ไป เยี่ยมคารวะท่าน และเรียนเชิญท่านให้มาเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งท่านก็ได้รับปากกับเราแล้วเรียบร้อยแล้ว ในวันนั้นท่านก็บอกแล้วว่าถ้าท่านไม่ติดในกิจธุระใดที่สำคัญ ท่านก็จะมาอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณในที่นี้แล้วแต่อย่างไรก็ตาม เราจะรักษาความประทับใจ เราจะสำนึกในบุญคุณเหล่านี้ และเมื่อ วันที่เราสามารถ กลับมาจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือ มากิจกรรมอื่นๆ หรือกิจกรรมที่ทาง พวกท่านต้องการให้เราไปร่วม ไปสนับสนุน ก็ขอให้ได้โปรดแจ้งมา และถึงเวลานั้นเราก็จะได้ไปทบทวน กระบวนการในการจัดงานกับทุกท่านทุกหน่วยงานทุกองค์กรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณมากครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์